สวัสดีแฟนๆ Funny Soccer ทุกท่านนะครับ วันนี้มันนำเสนอข่าวในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ไปที่อาร์เซนอลนะครับ เปิดบ้านเอาชนะ PSV Eindhoven 1-0 ครับผมในศึกยูโรปาลีกนะครับ เก็บ 12 คะแนนเต็มครับในเป็นแชมป์ของกลุ่ม A ครับตอนนี้ได้ประตูจากกานิชาก้าในนาทีที่ 70 แอสซิสต์โดยทาเคฮิโร่โทมิยาสึ และมาต่อที่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับผมเปิดบ้านเอาชนะเรือใบดำน้ำของลุงป้อมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ3-0 ฮะ โอ้โหยิงพี่แกยิงไม่เลี้ยงจริงฮะ โดย 2 ประตูนาทีที่ 31 และนาทีที่ 35ครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้และนาทีที่ 38 อันซูฟาติไม่ยิงครึ่งเดียวเลยวะครึ่งหลังไม่ยิงแฮะ ต่อมาโอ้โหวิลล่านี่ ไม่ไหวจริงๆครับปลดพี่เจิดไปแล้วฮะตอนนี้หลังจากที่ เมื่อคืนนี้บุกไปแพ้ฟูแล่ม 3-0 นะที่คราเวนคอตเทจครับผมโอ้โหเจอหลานี่ โดนเด้งเลยฮะตอนนี้ไม่ไหวจริงๆฮะ แล้วก็วิลล่าได้แถลงการไปที่เรียบร้อยครับผมว่าเจอหลาดออกจากการเป็นผู้จัดการทีม อาจคาดว่าเป็นเพราะผลงานที่น่าผิดหวัง เพราะว่า เขาเริ่มรับงานคุมทีมตั้งแต่ปี 2018 ที่เรนเจอร์จากนั้นพาทีมคว้าแชมป์ลีก1สมัยก่อนจะย้ายมาคุมวิลล่าช่วงต้นฤดูกาลที่แล้วแทนดีนสมิธ กุนซือวัย 42 ปีนี้ฝากสถิติในการคุมวิลล่าไว้ทั้งหมด 40 นัดชนะ 13 เสมอ 8 แพ้ไป 19 อัตราการชนะคิดเป็น 32.5% นะ ต่อมาโอ้โหสเวนโกรันอีริกสันอดีตกุนซือทีมชาติอังกฤษนะแนะเซาเกตว่าต้องหิ้ว เทนโอเล็กซานเดอร์อาร์โน โคตรแบ็คขวาของโคตรทีมอย่างลิเวอร์พูลและโจโกเมสนะ ไปฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้ายให้ได้นะเป็นที่คาดการณ์ว่าเซาเกตจะประกาศรายชื่อ ชุดแรกในสัปดาห์นี้ก่อนจะหั่นเหลือ 26 คนในวันที่ 10 พฤศจิกายน โดยสื่อเนี่ยกำลังติดตามสถานการณ์ของเทนว่าจะมีชื่อหรือไม่ฮะ เพราะว่าสเวนโกรันเอริกสันในอดีตกุนซือสิงโตคำรามเคยพาทีมลุย 3 รายการเมเจอร์ในอดีตและเชื่อว่าแบ็คขวาวัย 24 ปีสมควรมีชื่อติดทีมในครั้งนี้ด้วยฮะ เพราะว่าโดยเขาบอกว่าเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากแต่ผมจะเอาเขาไปเพราะมันสามารถใส่ชื่อได้ 26 ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ หลังเมื่อก่อนไปได้แค่ 23 คนนะ เพราะว่าถ้าเจอเกมยากๆเนี่ยผมคิดว่าเราควรต้องชนะผมคิดว่าเขานี่แหละเหมาะเลยกับลูกฟรีคิกเตะมุมและครอสบอลผมไม่ชัวร์นะว่า เชฟบอลของเซาเกตจะเป็นอย่างไรแต่เทรนต์เป็นนักเตะที่สำคัญของลิเวอร์พูล ต้องรอดูนะว่า จะติดหรือไม่ติดนะช่วงนี้นักเตะก็เจ็บกันเยอะเลยทีเดียวครับผม มาต่อที่ ลูคัสปาเกต้าโอ้สอบวืดบอลโลกอีกแล้วครับตอนนี้กองกลางตัวเก่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะ มิดฟิลด์คนสำคัญเนี่ยเจ็บรุนแรงอาจพลาดไม่ได้ช่วยทีมชาติบราซิลในฟุตบอลโลกในรอบสุดท้ายเนี่ยหลังจากที่เคย ปาเกต้าย้ายมาในค่าตัว 51 ล้านปอนด์นะล่าสุดไม่มีชื่อแม้แต่นัดที่แพ้ลิเวอร์พูล 1-0 เมื่อวันพุธครับหลังเจ็บหัวไหล่จากเกมเสมอเซาท์แฮมป์ตัน 1-1 โดยเดวิดมอยบอกว่าเขามีอาการบาดเจ็บมันค่อนข้างแรงผมไม่มั่นใจว่าเขาจะต้องพักนานแค่ไหน แล้วก็ทั้งนี้ปาเกต้าถือเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติบราซิลเมื่อเขาได้รับโอกาสลงเล่นไป 19 จาก 20 นัดล่าสุด ตีเต้กุนซือทีมชาติ ยังเฝ้าติดตามสถานการณ์ของปาเกต้าและหวังว่าเขาจะกลับมาฟิตทันลงเล่นนัดแรกพบเซอร์เบียในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้ ต่อมาก็มาดูสถิติ ความเร็วกันบ้างนะฮะ น้องเยสนะครับดาวินนูนเยสนะดาวยิงของลิเวอร์พูลสร้างสถิติใหม่โดยการเป็นผู้เล่นที่ทำความเร็วสูงสุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกปาโทมึงคือจะเร็วเถอะวะ สถิติเดิมเนี่ยเป็นของคายวอลเกอร์นะครับฟูลแบ็กของแมนซิตี้ทำไว้ปี 2020 ด้วยความเร็ว 37.8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนอันดับ 3 ในลิสต์ก็คืออาดามา ตาโอเร่ครับนักกล้ามจากวูฟโอ้โหสุดยอดนะไอคนนี้ทำไว้ 37.78 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะอารอน วานบิสซากาแบ็คขวาไอแมงมุมแต่ไม่รู้ช่วงนี้ไอแมงมุมไปขยุ่มหลังคาที่ไหนไม่เห็นเลยอะ และเทเซเก้อดีตตัวรุกของแอสตันวิลล่าครองอันดับ 4 จากความเร็ว 37.59 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่นูนเยสติดโผผู้มีสถิติความเร็วครับโดยซีซั่นที่แล้วขณะอยู่กับเบนฟิก้า เขาทำความเร็วสูงสุดเป็นอันดับ 2 ในแชมเปี้ยนลีกที่ 36.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนอันดับ 1 คือคิลิยัน เอ็มบัปเป้ 36.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งอันดับ 1 ที่เขาทำไว้กับพรีเมียร์ลีกก็คือ 38 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะโอ้โหเร็วจริงๆฮะจังหวะสปีดไอ้หนุ่มคนนี้ดราวินนูนเยสนะ มาต่อที่ข่าวซุบซิบในทัพผีแดงฮะโรนัลโดแถลงการผ่าน IG หรือว่า Instagram ครับหลังเจ้าตัวถูกดรอปในเกมที่จะพบกับเชลซีนะครับผม โดยเขาโพสต์ไว้ว่าสิ่งที่ผมพยายามทำมาตลอด อาชีพการค้าแข่งนั่นคือการแสดงความเคารพต่อเพื่อนร่วมทีมคู่แข่งและโค้ช ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่เคยเปลี่ยนไปและตัวผมก็ไม่เคยเปลี่ยนผมยังคงเป็นคนเดิมและยังเป็นมืออาชีพเหมือนตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ที่ความเคารพมีส่วนสำคัญต่ออาชีพของผม ผมเริ่มต้นการเล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็ก ซึ่งมีรุ่นพี่และนักเตะที่มีประสบการณ์มากกว่าคือตัวอย่างที่สำคัญสำหรับผม ดังนั้นผมจึงพยายามทำตัวให้เป็นแบบอย่างกับนักเตะรุ่นน้องเช่นเดียวกัน แต่น่าเสียดายที่บางครั้งด้วยอารมณ์โกรธที่มันครอบงำมันเลยไม่ได้เป็นแบบนั้นเขาหมายถึงว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในบางครั้งนะครับและตอนนี้ผมรู้สึกแค่ว่าผมต้องทำงานหนักต่อไปในแคริงตัน สนับสนุนเพื่อนร่วมทีมและเตรียมพร้อมเพื่อทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างในสนาม การยอมแพ้ต่อแรงกดดันมันไม่ใช่ตัวผม เพราะที่นี่คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือสิ่งที่เราต้องยืนหยัดและในไม่ช้า พวกเราต้องได้กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้ง ก็เป็นการแถลงผ่านโซเชียลนะ สมัยนี้ก็แถลงผ่านโซเชียลสบายเลยครับสำหรับ CR7 นะ ก็รอดูติดตามสถานการณ์กันไปครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ย โอ้โห หันชื่อในเกมพบกับเชลซีไปแล้วครับ ถือเป็นการลงดาบขั้นสุดจริงๆครับของกุนซือหัวสวยคนนี้ครับ มาต่อกันที่ดาวยิงสูงสุดในยุคนี้เลยก็ว่านะฮะโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับผม ยิงประตูเนี่ยในนามสโมสรและทีมชาติทะลุ 600 ประตูนะ เมื่อคืนนี้ยิง 2 ประตูใส่บียาร์เรลเนี่ยรวมเป็น 601 ประตูครับผม โดยแบ่งเป็นสโมสร 525 ประตู และในนามทีมชาติอีก 76 ประตู เป็น 601 ประตูฮะ โอ้โห สุดยอดจริงๆฮะ ยิงขนาดนี้ยังไม่ได้บอลลงดอร์คิดดู เฮ้ย มาต่อกันที่ปืนใหญ่ไฟพะเนียงฮะอาร์เตต้าไม่กังวลฮะหลังจากที่บุกโยซาก้าลงเล่นเยอะ มิเกลอาร์เตต้าเนี่ยไม่มีความกังวลต่อจำนวนการลงเล่นของบุกโยซาก้าโดยให้เหตุผลว่าแข้งระดับท็อปต่างก็สามารถลงเล่นถึง 70 นัดต่อฤดูกาลได้ฮะสำหรับเมื่อคืนนี้ครับอาร์เตต้าคุมทัพปืนใหญ่เปิดบ้านเฉือนชนะ PSV 1-0 เก็บ 12 แต้มเต็มในรอบแบ่งกลุ่มยูโรป้าการันตีการเข้ารอบเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับ แล้วก็เป็นอีกนัดที่บุกโยซาก้าได้ลงตัวจริงโดยซีซั่นนี้เขาพลาดการลงให้อาร์เซนอลไปแค่ 179 นาที แต่ช่วงท้ายเกม หลังทีมออกนำแล้วแข้งวัย 21 ปีต้องให้ทีมแพทย์ดูอาการเพราะได้รับบาดเจ็บแถวแฮมสตริงนะ โอ้โห ลงเยอะเจ็บเป็นธรรมดาครับคนนี้ และเขาก็กลับมาลงสนามได้ จนถึงนาที 85 ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกไป แล้วก็อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์หลังจบเกมหลังถูกถามว่าต้องการพักบุกโยหรือไม่ เขาเลยบอกว่าเหล่าผู้เล่นระดับท็อปเนี่ยลงเล่นทุกๆ 3 วันรวม 70 นัด แต่ยังสร้างความแตกต่างเพื่อคว้าชัยชนะไปได้ หากบุกโยซาก้าต้องการเป็นนักเตะระดับท็อป เขาจำเป็นต้องทำแบบนั้นให้ได้ ผมคิดว่าเป็นความผิดพลาดใหญ่หลวง หากเราปลูกฝังความคิดที่แตกต่างออกไปให้ผู้เล่นดาวรุ่ง เพราะนั่นจะทำให้เขาเกิดความคิดว่าไม่อะไม่อยากเล่นนัดนี้ หรือฉันไม่อยากลงเล่นสนามหญ้าเทียม ผมไม่ต้องการความคิดแบบนั้น ผมต้องการให้ลูกทีมเล่นอย่างไร้ความปราณีในทุกๆ 3 วัน ผมต้องการให้ลูกทีมมาเคาะประตูแล้วบอกผมว่าต้องการลงสนามไปคว้าชัยชนะ ไม่มีโค้ชฟิตเนสคนไหนบนโลกที่จะบอกว่าลูกทีมไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เพราะผมเคยเห็นคนทำมาได้แล้ว โดยการลงเล่น 72 นัดยิง 50 ประตู เป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะต้องการยิง 50 ประตูโดยลงเล่นแค่ 38 เกมต่อฤดูกาล โอ้โห บทสัมภาษณ์อาร์เตต้านี้ก็สุดยอดนะ หลังที่พาอาร์เซนอลบินสูงในขณะนี้ครับผม ก็จบกันไปสำหรับเช้านี้นะฮะ อาจผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ Funny Soccer หรือติดตามข่าวสารในเพจได้ตลอดทุกวันเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จุกูจุกูจุกู